แนวรับแนวต้านใช้ไม่ได้หรือว่าเราเนี่ยใช้เขาไม่ถูกวิธีกันแน่คะ สวัสดีค่ะเทรดเดอร์สายทองทุกคนนะคะพบกันอีกแล้วค่ะกับนาวา Wanna be trader นั่นเองค่ะเคยเป็นไหมคะว่าเราเนี่ยวางแผนไว้ซะดิบดีเลยตีเส้นแนวรับแนวต้านนะคะแต่พอราคามันมาถึงก็เป็นยังไงล่ะคะตรงกันข้ามเลยตุ้มพอแตก วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยค่ะว่าทำไมเราตีเส้นแนวรับแนวต้านแล้วมันใช้ไม่ได้ผลถ้าเกิดพูดให้ถูกก็คือคุณยังใช้มันไม่ถูกหรือเปล่าหลายคนอาจจะมองว่าเส้นแนวรับแนวต้านเนี่ยมันเหมือนเส้นวิเศษเพราะว่าเวลาราคามันวิ่งไปชนเส้นแนวรับแนวต้านทีใดเนี่ยมันมีการเด้งตัวกลับมาตลอดเลยแต่ความเป็นจริงแล้วนะคะตลาดเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นตลอดเวลานะแนวรับแนวต้านเนี่ยนะคะมันไม่ใช่จุดค่ะแต่ว่ามันคือโซนนั่นเองที่มันเนี่ยจะวิ่งไปตามอารมณ์แล้วก็จังหวะของผู้เล่นนะคะซึ่งโดยเฉพาะทองคำนี่นะคะบอกเลยว่ามีความผันผวนค่อนข้างมากค่ะมันจะชอบหลอกทิ้งไส้ยาวๆไว้นะคะแล้วก็กลับตัวเห็นบ่อยมากเลยใช่ไหมคะไอ้แท่งเทียนที่มันเหลือแต่ไส้ Mindset ที่จะนำมาฝากค่ะก็คือเวลาอย่าคิดว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยจะต้องเท่ากับจุดที่เข้าซื้อทันทีนะคะลองมองไปว่ามันคือพื้นที่ที่มีความน่าจะเป็น ที่เราเนี่ยจะต้องรอให้พฤติกรรมของราคาเนี่ยมันยืนยันตัวตนของมันซะก่อนค่ะแล้วค่อยเข้าพอร์ตพังพอเข้าเร็วหรือว่าเราเนี่ยไม่รอพฤติกรรมของราคาก่อนนี่แหละค่ะที่พบบ่อยไปดูกันค่ะว่ามีอะไรพอกราฟเนี่ยชนแนวปุ๊บเราเนี่ยเปิดออเดอร์ปั๊บ เกิดอะไรขึ้นนะคะเราเนี่ยไม่เช็คก่อนเลยว่ามันมีแรงซื้ออยู่จริงไหมหรือว่ามันเป็นแค่ไส้เอามาไล่หลอกเราเฉยๆสิ่งที่เราควรดูอันดับแรกนะคะคือ pin bar ค่ะหรือว่าอาจจะเป็น rejection candle นะคะตัวแท่งเทียนนั่นเองหรือ engulfing pattern ค่ะแล้วก็ราคาเนี่ยวิ่งแล้วผ่านแนวไปเลยหรือเปล่าแล้วก็สุดท้ายนะคะราคาเนี่ยวิ่งไม่ผ่านแนวหลายรอบถ้าเกิดราคาเนี่ยชนแล้วยังไม่ยืนยันนะคะแต่เราเนี่ยเข้าไปแล้วนะเท่ากับอะไรเท่ากับว่าตรงนั้นนะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะและที่สำคัญเราขาด stop loss ค่ะหรือว่า SL นะเพราะบางทีเนี่ยพอร์ตเราอาจจะโดนลากแบบทะลุทะลวงไปได้เลยนะคะจนพอร์ตของเราเนี่ยแตกได้เลย trick ง่ายๆค่ะเทรดเดอร์ที่เขาเทรดเก่งๆเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องเข้าแม่นนะคะแต่เขาเนี่ยรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเข้าหรือว่าเมื่อไหร่เนี่ยควรหลบและก็เมื่อไหร่ควรลุยค่ะต่อมาค่ะเรามาดูคำว่ากับดักของแนวรับแนวต้านที่ซ้อนกันอยู่ค่ะทองเนี่ยมันจะชอบเล่นหลาย time frame ในเวลาเดียวกันถูกต้องไหมคะบางทีเนี่ยเราเห็นกราฟใน H1 อาจจะเป็นแค่เศษเสี้ยวค่ะสำหรับการที่เราไปดูกราฟใน Daily หรือว่า Time Frame ที่เป็น Daily ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดแนวรับนะคะในกราฟ H1 เนี่ยดูสวยมากๆเลยแต่ถ้าเกิดเรา กลับเปลี่ยน time frame ไปดูที่ daily หรือว่าตรงโซน day นะคะ จะเห็นว่าเป็นแรงขาลงนะคะ แล้วก็มีเส้นแนวต้านเนี่ยอยู่ใกล้มากๆ แต่พอเราเข้า buy ที่ time frame H1 นะ ปรากฏว่ามันจะเก็บได้กำไรได้นิดหน่อยค่ะ ที่เหลือเนี่ย ตบลงปุ๊บนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเส้นแนวต้านที่ใหญ่กว่ายังไงล่ะคะ ทางแก้ง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆ ทางแก้อย่างแรกนะคะ เราต้องไปดูที่multi time frame ก่อนค่ะ และอย่างที่ 2 คือใช้ confluence หรือว่าปัจจัยอื่นๆ ร่วมด้วย ยกตัวอย่างเช่นมีอะไรบ้างล่ะ มีเทรนหลัก มีการตี Fibo ไหม หรือว่ามีข่าวสำคัญแล้วก็ที่สำคัญพฤติกรรมของราคา เทคนิคง่าย ๆ ที่เราจะเข้าใจมันได้แบบจริง ๆนะคะ จะมีอะไรบ้างก็คือ 1 อย่างแรกนะคะ อย่าเข้าเทรดที่แนว แต่ให้เราเนี่ยรอก่อนให้ราคามันยืนยันแนวก่อน และเราค่อยตามเข้าทีหลัง อย่างสุดท้ายถ้าเกิดเส้นแนวรับแนวต้านเนี่ยใช้แล้วมันไม่ work นะ เราอย่าเพิ่งไปโทษเครื่องมือนะคะ แต่ให้เราเนี่ยย้อนกลับมาดูก่อนว่าเราใช้น้องเขาอย่างถูกวิธีหรือเปล่าเทรดเดอร์ที่ดีเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ว่าตีเส้นให้เป๊ะนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยยังอ่านเกมในตลาดนี้ออกด้วยนะ ใครที่เคยพลาดจากการตีเส้นแนวรับแนวต้านบ้าง ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยค่ะมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้นาวาเช่นเคยนะคะ แล้วคลิปหน้านาวาจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ